โย่ สวัสดีทุกคน
สามเล็ก
วันนี้อย่างที่พี่เคยบอกไปใน stream หรือว่า ในแชทกลุ่มหรือว่าหรือว่าทางช่องทางการติดต่อไหนก็ตามของพี่
เขาอยู่ที่
ที่พี่สามารถรู้ได้ว่าใช่วันนี้พี่จะมาอัดเพลงลับทั้งหมดที่พี่หาได้จาก YouTube ในเกม forsaken นะครับ พี่จะหาเพลงที่พี่ทำได้กันนะ เป็นเพลงเพลงเพลงลับที่จะบัตพี่จะขอใช้สรรพนามของพี่นะครับ เพลงลับหรือว่าเพลงพิเศษพี่จะหมายถึงว่าเป็นเพลงที่
สี่ ลูกมันละสี่
เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะใช่ มันคือมันคือเพลงหนึ่งต่อหนึ่ง
สี่คน ลูกสองอ่ะ
เช่นแบบว่า
ไปปิดไฟเอ๊ะนอนแล้วเนี่ย
ฆาตกรเหลือหนึ่งตัวผู้รอดชีวิต เหลือสักตัวมันก็จะมีเพลงลับของตัวนั้นออกมาเว้ยก็
เออโอเค
ถ้าเริ่มกันแล้ว เพื่อน
วางไปด้วย
เพื่อนพี่ไม่ก็ เอฟ ซี พี่สองสามคนเขาจะเข้ามาช่วยอัดนะครับ ก็พี่ต้องมาเชิญเขาก่อนเพราะฉะนั้น
ไหน กล่องลัง
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปที่เพลงแรกเลยครับ
จะพายปุ้ยกันเลย
ขอให้รู้จักกับเพลงแรก
เองมาเด้เดี๋ยวเองใส่ได้เองคัดไปมั่ง
ตัด
ย่าอยากลองทำอ่ะ
เนี่ยที่เราส่งเห็นไหม ที่เราไปที่เราเข้า เห็นไหม เห็น เห็นว่า
โอ้ พี่ลืมบอกไป ตัวนี้อาจจะเป็นฉากพิเศษที่พี่จะออกมาเปิดจริงๆอ่ะ เองจะเห็นว่าพี่อยู่ในเกมแล้วแต่ว่า
ปิดเก็บเลย
แต่ว่า
อันนี้มันไม่สมควรที่เราจะต้องไปดู
พี่จะบอกได้ว่า เราเราจะ พี่จะบอกได้ว่า
พูดแล้วให้ฟังมั่ง
เพลงที่เปิดอ่ะ มัน มันมีอยู่จริงในเกม forsaken ไหม เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีอยู่จริง ก็พี่จะขึ้นว่าเป็นติ๊กถูก ถ้ามันไม่มีอยู่จริง พี่ก็จะขึ้นว่ามันติ๊กผิดนะครับ เพราะฉะนั้นมันคือคะแนนนะบอกว่าเพลงนั้นอ่ะ มีอยู่จริงไหมครับ งั้นถ้าเริ่มกันแล้ว พี่ขอตัดไปในเกมเลยแล้วกันนะครับ
ย่าอยากลองทำมั่ง
เจอกัน โดยแล้วเพลงนี้ก็มีอยู่จริงครับ เพราะฉะนั้นเพลงนี้เป็นเรื่องจริงที่เกม forsaken เขามีนะครับ เพราะฉะนั้น เพลงแรกก็คือเพลงนี้แหละครับ ก็คือเพลงที่ศูนย์ศูนย์เจ็ด เงื่อนไขการปลดล็อกเพลงนี้คือ ในเกมนั้นนะต้องมีศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด เป็นคนสุดท้าย แล้วก็ต้องมีครูคิดเป็นตัวสุดท้ายด้วย ถึงเพลงนี้จะดังขึ้นมา เพลงนี้ที่พี่ไปฟังจากในเรื่องของ Milestone ของครูคิดมา เพลงนี้มันเป็นมันน่าจะเกี่ยวกับการเล่นกับ เอ็น เจ็ด ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะฆ่า เอ็น เจ็ด ทิ้ง เพลงนี้ค่อนข้างแซดและก็ค่อนข้างมันมากๆ เพราะฉะนั้นเพลงนี้พี่ให้เจ็ดเต็ม
เองไม่ส่งคลิปอะไร
เพลงนี้พี่ให้เจ็ดเต็มสิบและก็มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นไปที่เพลงต่อไปครับ ทีเด็ดเพลงขึ้นมาครับ ตัด
ไม่ปิดละปิดประตูเหล็กแกพี่เลี้ยงเอารถไปป่าดูเลย ปิดประตูเหล็กนะ
มันมีโรง
อย่างที่เห็นในเพลงต่อไป ต่อจากนี้น้อง
นั่นแหละ
พี่จะเริ่มเปิดเสียงแบบว่า
มีโลงศพ
เวลา
แล้ว
เสียง
พูดอะไรบอก
ก็โลง
พี่จะเปิดเสียงแบบว่า
อะไรให้ฟังให้คิด
หน้าจอแยกนะครับ พี่จะไม่เปิดเดี๋ยวออกเกมเลยไม่งั้นมันจะเสียเวลาเข้าเกมเพราะฉะนั้น ตอนนี้เองเองจะเห็นภาพแบบว่า
กูจะตายเพราะมึง
เป็นหน้าจอแยกนะครับ เพราะฉะนั้น
มึงปีหน้าก็ไปอยู่กับแม่กูเลย
เริ่มเริ่มไปเลยนะครับ ตัดไปในเกมจริง
มี
วัดกลางนะ
วัดกลางที่เราไปให้ปลาน่ะตรงหันหน้าศาลากลางน้ำน่ะ
วันนี้คือกายมีก็พอยายเอ็มและยายตายไป
ข้อความเข้า
ว่า
อ่ะเพลงนี้ก็มีเพลงนี้
โอ้ ตายไม่ตายก็ต้องเป็นของวัดอยู่แล้วล่ะก็สร้างที่วัด
เพลง เพลงนี้ก็มีอยู่จริงนะครับเพลงนี้ไม่ใช่เพลงเล่นเลยครับเป็นเกมที่เพลงที่เจ้าของ Forsaken สร้างขึ้นมานะครับ
ผมไม่ได้ย้ายไปที่
เพลงนี้เงื่อนไขการปลดล็อกคือต้องมีตัวละคร one x one x one และก็ Shattered Sky เหลือเป็นหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งถึงจะมีเพลงนี้ดังขึ้นมา เพลงนี้ก็ค่อนข้างจะมันนะครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้พี่ให้ประมาณ ห้าเต็มสิบครับ อือฮึ ก็เพลงนี้ก็มีอยู่จริงนะเพราะว่าอืม กูลืมบอกอะไรวะ เพลงนี้เพลงนี้มันมันมันเกี่ยวกับการประลองคำสุดท้ายของ Shattered Sky แล้วก็หนึ่งวันอีกครับตามในเรื่องของ Milestone นะนะ อือฮึก็ เพลงนี้ก็มีอยู่จริงนะเพราะฉะนั้นเพลงนี้ไม่ใช่เพลงปลอมนะเพราะฉะนั้นมันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้น เพลงต่อไปครับเครดิตหน้าจอแยกขึ้นครับเริ่ม
ตรงไหนเอิร์ธนั่งอ่ะ ตรงไหนนั่งไหน นี่เดี๋ยวโลกคิดมากเลยคิดมาก
เพลงนี้ก็มีอยู่จริงครับเพลงนี้ เป็น skin ของจอห์นโด skin ตัวนี้แล้วก็เป็นของอีลอน skin ตัวนั้น เงื่อนไขการปลดล็อกเพลงนี้ก็คือต้องมีจอห์นโด skin แบบนี้แล้วก็พิซซ่า skin นั้นถึงจะมีเพลงนี้ขึ้นมา เพลงนี้พี่พี่ค่อนข้างมันนะพี่ให้ประมาณหกเต็มสิบเหมือนกัน แต่บางทีบิวบิวบิวบอกของคะแนนเพลงพี่จะไม่บอกนะพี่จะบอกแค่ว่าเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่มีอยู่จริงหรือว่าไม่มีอยู่จริงครับพี่จะไม่ให้คะแนนเพลงทีหลังนะครับแต่ว่าเพลงนี้มันก็มีอยู่จริงครับ
เราตาเป็นไม่เสร็จเลย
โดยรวมแล้วเพลงนี้ก็มีอยู่จริงนะครับ พี่ก็ไม่มั่นใจว่าเพลงนี้มันสื่อถึงอะไร แต่พี่แต่ว่าพี่มองว่าเพลงนี้มันเพราะฉะนั้น เอาไปเลยเพลงนี้ก็มีจริงครับเพราะฉะนั้นเพลงต่อไปครับขึ้นได้เลยครับมาจัด
หนึ่งไม่
แล้วตั้งหน้าจอมาไว้ทำไมอ่ะ
อันนั้นเขาย้ายอ่ะมันย้ายไป
หน้าจอไม่ได้ห้อยที่อยู่ข้างล่าง
ในตานี้เออผิดหวังมาก เพลงนี้ปลอมเพลงนี้ก็แค่แฟนเกมสร้างครับเพลงนี้ไม่มีอยู่จริงใน Forsaken ครับ มันก็จะกลายเป็นเพลงของพ่อลูกเหมือนเดิมครับเพลงมันไม่เปลี่ยนเลยครับเพราะฉะนั้น
กิน
เพลงนี้ปลอมมากๆนะครับมันก็แค่เพลงของแฟนแฟนเกมคนหนึ่งเขาสร้างขึ้นมาครับ
ยังไงก็จะกินเองแหละ
แต่ว่า เอาเถอะ
ไปแบ่งให้คนละครึ่งสิ
อันนี้คือเพลงแรกที่เป็นเพลงไม่ไม่มีอยู่จริงใน Forsaken นั้น
ไม่อยากให้โอมกินแล้ว
ก็ ไปเพลงต่อไปเลยครับเพลงนี้ถือว่าผิดหวังนะ เพราะฉะนั้น
ขาไก่แบ่งให้พี่เองไปเถอะ
ตัด
ใส่ถุง
กินไปเถอะ
นิ่ม เขาไม่ได้ห้ามหนูว่าของกรอบไม่ได้แต่เขาไม่ได้ห้ามว่า ถ้าของกรอบแล้วกระทะมันนิ่ม
เพลงนี้ก็ปลอมครับ อืม โอ้โห กูกูเสียตังค์ซื้อ skin ของเกส skin นี้มาเล่นมากเลยนะ กูเสีย กูเสียตังค์ซื้ออี skin เกสมาเล่นมากเลยนะ คือ
เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ให้กระเจี๊ยบไปนะกระเจี๊ยบมา
อะไรอะแม่งแบบเปลืองมากเลย คือต้องฟาร์มเงินใหม่ละ คือแบบมันไม่คุ้มเลยเว้ย เพราะว่าเพลงนี้ปลอมครับ เพลงนี้
ข้อมูลเครื่องนั้นอยู่
เพลง เหมือนเป็นแค่แฟนเกมสร้างขึ้นมาแต่ว่าเอาเหอะเพลงก็มันนะ แต่ว่า
เครื่องนี้
เพลงนี้โคตร
จะให้เจี๊ยบมันของเองมีที่ไหนล่ะ
ปลอม เพลงนี้ปลอมมากๆ ปลอมแบบปลอมมาก เพราะฉะนั้น เพลงนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านครับ
เกี่ยวกันเลย
เพราะว่า พี่ไม่แน่ใจว่าพี่ใช้ skin ผิดไหม ถ้าพี่ใช้ skin ผิดก็บอกพี่นะ แต่ว่าพี่คิดว่าพี่ใช้ skin ถูกแล้ว เพราะฉะนั้น
ลูกส่ง
ตัดจบครับ
ลูกหนูอ่ะลูก
น้องเพลงนี้จะพิเศษนะครับ น้อง เพราะว่าพี่หาเพลงมายืนยันคลิปไม่ได้น้อง พี่ไม่สามารถหาเพลงมายืนยันคลิปได้ครับน้อง เพราะฉะนั้นเองก็ฟังความเห็นว่าเพลงอ่ะพี่จะบอกว่าเพลงนี้มีอยู่จริงไหมครับ เพลงนี้พี่ไปดูมา
ดีจากไปดี
ต้องมี วัน เอ็กซ์ skin skin shape แล้วก็เชฟสกาย skin shape ครับถึงจะมีเพลงนี้ขึ้น แต่พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมีหรือเปล่า เพราะพี่ก็ไม่รู้หรอก เพราะพี่หาเพลงมันไม่เจอเพลงมันหายากมาก เพราะฉะนั้น อยากรู้ก็เราต้องรู้ให้ได้อะเริ่มเลย โอ้ลืมไปพี่ลืมเปลี่ยนตัว เอามาเอามา
ล้างอยู่ เย็นอยู่
เว้ย กูเริ่มกูเริ่มสับสนกลับไปตรงนี้มาแล้ว โอเค พี่ขอยังไม่อยากตัดตรงนี้มากเว้ย มันเสียเวลา เอามาไหมโอเค
เที่ยวมา
เริ่มเลยนะ โอ้อีกแล้วไอ้เหี้ยตรงนี้เชื่อกูข้ามเถอะน้อง เชื่อพี่ตรงตรงนี้ตรงนี้ข้ามไป ตรงนี้เองข้ามเองข้าม เชื่อพี่เองเองข้ามตรงนี้เถอะ มาโอเคเอาจริงละ
ยายถังลมมีไอเส้นใช่ไหม
ไหนมี
เอ่อเพลงนี้พี่ไม่มั่นใจว่าใช่ไหมแต่ว่าพี่คิดว่าเพลงนี้ปลอม แต่พี่เหมือนได้ยินเสียงวันเอ็กร้องเพลงเลยนะพี่ได้พี่ได้ยินเหมือนว่าวันเอ็กมาร้องเพลงให้เราฟังได้ด้วย แต่ว่าพี่ไม่ไดินไม่ชัดบอกเป็นว่าเพลงนี้พี่ถือว่าไม่ผ่านนะปลอมปลอมมากๆ เพลงนี้ถือว่าปลอมนั้นจบคลิปนะครับ ไปเพลงต่อไปครับ เออ น่าผิดหวังอีกแล้ว เพลงนี้ fail ครับ ไม่ใช่เพลง มันมีหลายแต่ว่าที่แน่ในเพลงนี้มันไม่มีครับเพลงของ เอ็น เจ็ด เวลร้อยกับครูคิดเวลร้อยมันไม่มีครับก็ถือว่าคลิปนี้ fail ครับ อ่าเพลงนี้ fail มากๆครับ เพลงเพลงนี้ที่ถือว่าเพลงนี้ถือว่า fail นะครับไม่มีไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยคือเพลงนี้มัน มันไม่จริงครับมันคือเพลงมันคือแฟนเกมสร้างครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้จบครับ ต่อไปครับตัด โอ้ ถือว่าน่ายินดีครับเพลงนี้มีอยู่จริงครับเพลงนี้ไม่ได้ปลอมครับ เพลงนี้ถือว่ามีอยู่จริงครับ โอเคเพลงนี้เป็นเพลงที่มีอยู่จริงในเกมเพราะฉะนั้นไม่ได้ปลอมหรือว่าเอ่อ มั่วขึ้นมาเหมือนกับแฟนเกมเพลงนี้แล้ว เพราะฉะนั้น เพลงนี้ถือว่าผ่านครับใช้ได้มีอยู่จริงครับไม่ได้ขี้โม้ครับเพราะฉะนั้น ไปตัวต่อไปได้ครับ ตัด เพลงต่อมา โอเคเพลงนี้มีอยู่จริงนะครับไม่ได้โม้เหมือนเพลงที่แล้วด้วย ไอ้ โอเคเพลงนี้เพลงจริงครับ เป็นเพลงเป็นเพลงลับที่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นเพลงต่อไปครับตัด โอ้พลาดครับพลาดครับเอามา อัดใหม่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  โอเคครับเพลงนี้เมื่อกี้ก็คือเพลงที่มันเป็น skin เหมือน skin คู่กันนะครับเพราะฉะนั้น ขออัดใหม่ขออัดใหม่ เอาใหม่นะครับเริ่ม เออ ไม่มีไม่ไม่มีอยู่จริงอีกแล้วเหรอ โอเค เพลงนี้แฟนเกมสร้างครับ เพลงเพลงเพลงนี้แฟนเกมสร้างครับ เพลงนี้ไม่มีอยู่จริงครับ เพราะฉะนั้น fail มากเลย เพลงต่อไปครับ ตัด อ่า เพลงนี้ก็มีก็มีอยู่มีอยู่จริงครับ เพลงนี้ คือเพลงที่เรา เงื่อนไขปลดล็อกเพลงนี้คือ เราต้องเล่นตัวอะไรก็ได้ แล้วก็ต้องเหลือกับฆาตกรหนึ่งต่อหนึ่งครับ เป็นตัวที่ไม่มี skin เฉพาะนะครับ เพลงจะดังขึ้นมาครับ แต่ว่าที่พี่บอกให้เพื่อนนะพี่เอามาเฟียโซกับกัปปี้มาเพราะอะไรนะ เพราะว่าพี่พี่หวังว่าเราจะเจอเพลงใหม่ของมาเฟียมาเฟียโซนะ แต่ว่าเพลงใหม่ก็ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นสองเพลงแรกมีอยู่จริงเพลงสอง fail ครับ เพราะว่าพี่คิดมาเอง พี่คิดว่าถ้ามาเฟียโซอยู่กับกัปบี้มันจะมีเพลงใหม่ขึ้นมาครับ แต่ว่ามันไม่มีครับ เพราะฉะนั้น ถูกแค่เพลงเดียวเพลงเพลงที่สองผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปครับ ตัด ก็หมดไปแล้วนะครับกับเพลงใน forsaken หรือว่าเป็นเพลงพิเศษต่างๆ ที่พี่พอหาได้ ใช่พี่หาได้แค่นี้แหละครับ พี่ พี่คนเจสันล่างล่างอยากกินเนื้อ อะไรวะ น่ะ เอิมพี่ก็เสียตังค์ไปนี่กี่แบบเอาจริงนะเว้ยเพลงที่พี่ทั้งหมดมาพี่พยายามหามาแล้วนะครับ แต่ว่าพี่มันมีถ้าเพลงไหนตกหล่นสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เพราะว่าพี่ หาอัดได้แค่นี้เพราะว่าพี่ต้องไปตัดต่อคลิปอีกก็ต้องลงคลิปใหม่อีกเพราะว่าพี่มีสองคลิปที่จะทำก็คือ แต่พี่ขอไม่ spoil เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ดูมานะครับ ประมาณสิบสี่นาทีเนี่ยเพราะฉะนั้น ปิดคลิปนะครับ พี่ต้องไปตัดคลิปก่อน บ๊ายบาย